ของยกของลงนะคะ เอามากองไว้ก่อนนะ ของศูนย์เด็กเล็กเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ ของศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็กนะคะเครื่องคอมพิวเตอร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณการต้อนรับนะคะ จากคณะ
ครับหนังสือพิมพ์ เฟสไลน์นิวส์ ครับก็เดินทางนะครับมา แจกนะครับมามอบมามอบนะครับอุปกรณ์การเรียนนะครับรวมถึงนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ในการ นะครับศึกษานะครับหรือสื่อการสอนของน้องๆหนูๆของเรานั่นเองดีไหม เรียนดีทุกคนไหมครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงน้อยประชาสามัคคีนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทน ได้แนะนำคณะ นะคะขออนุญาตเปิด คุณดามิสาเชื้อนุ่นนะคะเป็น คุณแม่ ปุ้ยนะคะแล้วก็คุณแม่
อ่านะครับ ของเราด้วยในครั้งนี้นะครับ
ไก่ย่างถูกเผาเจ้าจะโดนไม้เสียบเจ้าจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะไก่ย่างถูกเผาอ่ะไก่ย่างถูกเผาเจ้าจะโดนไม้เสียบเจ้าจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
หลังนู่นข้างหลังเห็นเงินข้างหลังแล้วนี่ข้างหลังข้างหลังเรานี่ลูก อ่า อ่า โอ้โหได้ครบเลยนะครับของกินของเล่น นะได้ครบกันเลย
อยากได้
นะครับ
เรายังมีตัวใหญ่นะยังมีตัวใหญ่
เดือนนี้เดือนอะไร เพิ่งผ่านสิงหามา ใช่ไหมครับ วันนี้เจ้าของโรงงานนะครับมาให้เองเลย
ตรงตรงนี้รออะไรตรงนี้รออะไร ไปเข้าที่ก่อนไปเข้าที่ก่อนนะ